โปรโมชั่นร้าน Thunder Sport ตั้งแต่วันที่ สิบ ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมนะครับ สั่งสินค้าอะไรก็ได้ในร้านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไม้แบตรองเท้า กระเป๋าแบดมินตันนะครับ สามรายการนี้นะครับ ร้าน Thunder Sport จัดส่งฟรีนะครับ สั่งกี่อย่างก็จัดส่งฟรีหมดเลยนะครับ ไม้แบดมินตันเนี่ยก็ยังแถมเอ็นพันด้ามซองด้วยนะครับ สามรายการนะครับที่จัดส่งฟรี ก็เดี๋ยวไปชมคลิปรีวิวกันต่อได้เลยนะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Thunder Sport โฟร์ นะครับ ก็ปลายปีนี้นะครับ VS ออกรองเท้าแบดมินตันมา สอง รุ่นนะครับ รุ่นแรกก็เป็นราคาเบาๆหน่อยนะครับ มี สอง สีให้เลือก ส่วนอีกรุ่นหนึ่งก็จะเป็นตัวบนๆแล้วนะครับ ซึ่งก็คือรุ่น VS หนึ่งเจ็ดหก นะครับ มี สอง สี ซึ่งวันนี้ครูท็อปก็จะมารีวิว ตัวสีขาวตัดน้ำเงินนะครับ เชือกสีแดงเยอะหน่อยนะครับ เพราะว่าตัวนี้เพิ่งเข้ามาใหม่เลยนะครับต้องบอกเลยว่ารุ่นนี้ VS หนึ่งเจ็ดหก เนี่ยสามารถใส่ได้ทุกเพศทุกวัยเลยนะครับ เพราะว่าสีทำมาค่อนข้างเรียบง่ายนะครับ แล้วก็มีลายที่สวยงาม ไม่ฉูดฉาดมากนะครับ ก็เดี๋ยวลองไปดูว่ารองเท้าคู่นี้มีจุดเด่นอะไรบ้างนะครับ อย่างแรกมาดูตัวผิวรองเท้ากันนะครับ ภายนอกเนี่ยดูสวยมากๆ ผิวรองเท้าเนี่ยใส่สบาย ระบายอากาศได้ดี สังเกตว่าตรงด้านข้างจะทำมาเป็นแผ่นใสใช้วัสดุเกรดท็อปทำให้ทนต่อการใช้งาน และจุดนี้นะครับ ยังสามารถเปลี่ยนสีไปตามถุงเท้าที่เราใส่ได้อีกด้วย ตัวพื้นตรงกลางใช้แผ่นใยคาร์บอนไฟเบอร์เกรดท็อปนะครับ น้ำหนักเบาแต่มีความแข็งแรงลดการพลิกของฝ่าเท้านั่นเอง ตัว พี ยู นะครับ เกรดพิเศษเพิ่มความทนทานให้กับส่วนหน้าของรองเท้า ต้องบอกเลยว่าส่วนหน้าเนี่ยค่อนข้างนิ่มมากๆนะครับ ไม่เจ็บนิ้วอย่างแน่นอน ตัวหุ้มข้อด้านหลังเป็นรูปตัว U และใช้วัสดุพิเศษเพิ่มความแข็งแรงให้เข้ารูปกับส้นรองเท้านะครับทำให้กระชับลดการบาดเจ็บได้ดีนะครับ และส่วนพื้นยางของรองเท้าเนี่ยต้องบอกว่าเป็นพื้นยางเกรดดีนะครับกันลื่นได้อย่างดีเกาะสนามได้ดีด้วย สุดท้ายนะครับที่ VS ใส่มาให้กับรองเท้าตัวบนๆทุกรุ่นนะครับ นั่นก็คือแผ่น support กันกระแทกเกรดท็อปนะครับ มีความยืดหยุ่นค่อนข้างสูง มีแรงสปริงตัวกับป้องกันข้อต่อต่างๆของร่างกายเราเนี่ยได้ดีมากๆ โดยรวมนะครับครูท็อปเนี่ยได้ใส่ไป สอง วันนะครับ แล้วก็ตีเกมหนักๆเนี่ยหลายเกมนะครับ รู้เลยว่ารองเท้า VS หนึ่งเจ็ดหก รุ่นนี้เนี่ยใส่แล้วค่อนข้างนุ่มนะครับ เบาสบาย ที่สำคัญก็คืออยู่ในสนามเนี่ยสวยโดดเด่นมากๆ รูปรองเท้าที่ครูท็อปลงเนี่ยนะครับ ก็ถ่ายจากรองเท้าตัวจริงนะครับที่ร้าน ซึ่งราคารุ่นนี้นะครับออกมาที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นก็เป็นรองเท้าบนๆอีกรุ่นหนึ่งนะครับ ที่ราคาไม่แพงมากรุ่นนี้ VS หนึ่งเจ็ดหก ใครสนใจก็สอบถามร้าน Thunder Sport ได้เลยนะครับ รองเท้า VS หนึ่งเจ็ดหก ก็มีไซส์ตั้งแต่ สามสิบแปด จนถึง สี่สิบหก เลยนะครับ ซึ่งครูท็อปเนี่ยใส่ไซส์ สี่สิบหก เลยนะครับ เท้าใหญ่มาก ช่วงนี้นะครับครูท็อปก็มีเวลาช่วงบ่ายๆค่อนข้างหลายวันนะครับใครอยากเรียนแบดมินตันว่างช่วงบ่ายๆก็ทักครูท็อปมาได้เลยนะครับก็คลิปรีวิวรองเท้านี้นะครับเพื่อนๆก็คงเห็นภาพกันชัดเจนแล้วนะครับถ้าสนใจสอบถามร้าน Thunder Sport ได้เลยนะครับหรือตัวแทนชั้นนำทั่วประเทศต้องบอกเลยว่ารุ่นนี้นะครับสวยมากๆ VS หนึ่งเจ็ดหก VS ใครๆก็ใช้